เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนของทุกปี จะเป็นช่วงเวลาที่เหล่าบรรดาผีเสื้อแสนสวยชื่นชอบมากที่สุด ในธรรมชาติจะเต็มไปด้วยสีสันของดอกไม้และใบไม้ที่ผลิใบอ่อน อันเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของพวกมัน ภารกิจหลักของผีเสื้อในทุกๆวัน คือจะบินร่อนเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์ และออกหาอาหารโดยดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ และช่วยดอกไม้ผสมเกสรไปในตัว ดังนั้นเราจึงมักจะเห็นผีเสื้อปีกบางแสนสวยอยู่คู่กับดอกไม้เสมอๆ หลายคนจึงเปรียบพวกเขาเป็นดั่งราชินีของแมลงทั้งปวง ในวันที่อากาศอบอุ่นแสงแดดและท้องฟ้าสดใส ผีเสื้อหนุ่มและผีเสื้อสาว จะบินร่อนเกี้ยวพาราสีกันเพื่อจับคู่ผสมพันธุ์ ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น ไข่ของผีเสื้อมีได้หลายรูปร่าง เช่น รูปโดม รูปถ้วย หรือรียาว ส่วนใหญ่มักจะมีสีขาว เหลืองอ่อน หรือเขียวอ่อน มีขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เปลือกไข่จะประกอบไปด้วยสารไคติน ที่เป็นสารชนิดเดียวกับเปลือกลำตัวของผีเสื้อ โดยทั่วไปผีเสื้อจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆ แต่ก็จะมีผีเสื้อบางชนิดวางไข่เป็นกลุ่ม เช่น ผีเสื้อกระทกรก ผีเสื้อหนอนเนนธรรมดาเป็นต้น ในแต่ละครั้งผีเสื้อสามารถวางไข่ได้กลุ่มละประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ฟอง แล้วแต่ชนิด เมื่อหนอนฟักออกมาจากไข่ อาหารมื้อแรกของเจ้าหนอนจอมหิวก็คือเปลือกไข่ของเขานั่นเอง หลังจากนั้นถึงจะเริ่มกินใบไม้เป็นอาหารหลักต่อไป ในระยะนี้หนอนจะเริ่มกิจวัตรประจำวันด้วยการเขมือบใบไม้จำนวนมากเพื่อเจริญเติบโต ขนาดร่างกายจะขยายใหญ่ขึ้นเมื่อลอกคราบ ซึ่งโดยปกติหนอนผีเสื้อจะลอกคราบประมาณ ห้า ครั้ง การลอกคราบจะเริ่มขึ้นโดยการพองตัวและยืดหดลำตัว คราบเดิมก็จะปริแตกออกที่ส่วนหลังของปล้องอก แล้วค่อยๆรูดออกไปทางปลายท้อง ส่วนหัวกะโหลกก็จะถูกถอดทิ้งไปด้วย โดยจะมีหัวกะโหลกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมาแทน หนอนเมื่อโตเต็มที่แล้วจะไม่กินอาหารอีกต่อไป แต่จะคลานหาที่เข้าดักแด้ โดยจะสร้างเส้นใยบางๆ เพื่อใช้ขอเล็กๆที่ปลายลำตัวเกี่ยวเอาไว้ตามใต้กิ่งไม้ใบไม้ให้มั่นคง ก่อนลอกคราบครั้งสุดท้ายเป็นดักแด้ ดักแด้ที่เราดูแล้วเหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่จริงๆแล้วภายในมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งระยะนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการสะสมพลังงาน เนื่องจากดักแด้เป็นระยะพักตัวที่เกิดอันตรายจากศัตรูในธรรมชาติได้ง่าย ดักแด้ส่วนใหญ่จึงมีสีและรูปร่างหน้าตาที่กลมกลืนกับธรรมชาติ บางชนิดคล้ายกิ่งไม้แห้ง บางชนิดคล้ายกิ่งอ่อนของใบไม้ บางชนิดก็เป็นสีเงินสีทองดูสวยงามแวววาวราวอัญมณี เมื่อเวลาผ่านไป เวลาที่เรารอคอยก็มาถึง ผีเสื้อจะใช้ขาดันเปลือกดักแด้ให้ปริแตกออกในลักษณะห้อยหัว ในครั้งแรกผีเสื้อจะยังไม่สามารถแผ่ปีกได้ ปีกจะยังคงเล็กเปียกและยับยุยี่อยู่ จึงต้องมีการปั๊มของเหลวที่เรียกว่าฮีโมลิมเข้าไปในเส้นปีก เพื่อให้สามารถกางปีกขยายใหญ่ได้เต็มที่ ซึ่งขั้นตอนนี้ผีเสื้อจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที และจะผึ่งปีกรอจนกว่าจะแห้งและแข็งแรงพอที่จะสามารถบินได้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เมื่อปีกแห้งและแผ่กางเต็มที่ ผีเสื้อก็จะเริ่มขยับบริหารปีกแสนสวย เมื่อพร้อมก็จะออกบินเพื่อหาน้ำหวานต่อไป ธรรมชาติได้มอบของขวัญที่พิเศษสุดให้กับมนุษย์แล้ว ด้วยสีสันและความงามของผีเสื้อตัวน้อยๆเหล่านี้ ที่คอยสร้างความรื่นรมให้กับโลกของเรามาช้านาน